วันนี้เราก็มาในลุคภาษาไทยนะ ไม่รู้เสียงเราเป็นอะไรนะทุกคนนะ ก็มีท่านี้นะ เราแค่ดูแค่ท่าเต้นเฉยๆนะ ฝนตกที่บ้านเรา ดูแค่ท่าเต้นนะ ท่านี้ BTS นะ ธรรมดาที่ไหนละจ๊ะ แม่สาวน้อย มีท่านี้ซะด้วย ตามมาด้วยท่า BTS อีกนะจ๊ะ นี่เป็นไงล่ะจ๊ะ เอ้ย ว้าย เจ็บใจ เยอะ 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 เป็นไง เยี่ยมยอด มาดูนี่ เดี๋ยวดูนี่สิ แล้วก็มีท่าแอคลอย ตึ๊ด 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 เอ้ย เท่ไปหนึ่งทีละกัน แต่วันนี้เยอะ เยอะ เฟซกันกัน เฟซกัน เฟซกัน ท่านผู้ชมนะ เราจะมาเป็นคนไทยหนึ่งวันนะท่านผู้ชมทุกคนนะ มาดูปืน AK เวล 5 ดูเอานะ ว่ามันโหดร้ายขนาดไหน ก็จะให้ดูเร็วๆเลย อัตรายิง 2 นะ ไม่ใช่ธรรมดานะ แต่ละปืนมีครบหมดทุกปืนนะ จะบอกให้นะ เดี๋ยวมาหาว่าข้าขี้มงขี้โม้อีกเนาะ พี่สีชงสีศูนย์อะไรก็มี ช็อตกันนี่ เจ้าดูนี่ เห็นไหม ซองอะไร ซองม่วง อัตรายิง 2 นักแข่งไซกันทั้งบ้านทั้งเมือง เดดอาย อัตรายิง 2 นะน้องนะ เดี๋ยวจะหมั่นไส้ข้า ดูนี่ หมัดก็มี หมัด KO พิส <laughs> ดู ระเบิดดู ไอวอลมีตั้งเยอะ ไอวอล 40 ลูก โอ้ย ไม่ใช่ ไอวอล 14 ลูก เวอร์เกินเจ้า <laughs> แค่นี้นะ ใครดูแค่นี้พอนะ ดูแค่นี้พอนะ ดูแค่นี้พอนะ จุ๊บจุ๊บ ใครสนใจทักมาเลย ราคาโคตรดีโคตรจ๊าบ จะบอกให้นะ